สวัสดีครับทุกท่านเลฟสีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ แนวทางเกษตรดีๆ จากทางช่องวิถีไทย p.channel วันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอวิธีการใช้ขวดน้ำพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะครับ1ใบใช้ได้1ต้น ในการทำขวดน้ำหยดนะครับ ใช้กับต้นพืชตอนช่วงฤดูแล้งนะครับ ตอนนี้หน้าฝนหมดไปแล้วครับ ฤดูหนาวหรือว่าหน้าหนาวเข้ามาแทนที่ ต้นพืชเราอาจเหี่ยวเฉาได้ เพราะว่าเราอาจหลงลืมการรดน้ำต้นพืชไประยะหนึ่งนะครับ ต้นพืชเราจึงเหี่ยวเฉานะครับ ในวันนี้ทางช่องดีไทย p.channel จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆ ในการช่วยต้นพืชจากขวดน้ำพลาสติกเก่าแบบนี้ ในการทำขวดน้ำหยดทำแบบไหนและใช้อย่างไรตามมาดูกันเลยครับ การใช้ขวดน้ำพลาสติกหรือขวดน้ำอัดลมเก่าแบบนี้นะครับ ใช้ประโยชน์กับต้นพืช ในวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการทำขวดน้ำหยดนะครับ ใช้ประโยชน์กับต้นพืชทำแบบนี้เลยครับ เมื่อเรามีขวดน้ำอัดลมหรือขวดน้ำพลาสติกเก่าหนึ่งลูกแบบนี้นะครับ เราจะมาทำแบบนี้กันเลยครับ นี่นะครับ ผมทำมาให้ดูแล้วครับ สำหรับขวดนี้นะครับ เราจะต้องนำไปเจาะรูตรงด้านล่างนะครับของขวด เมื่อเราเจาะรูขวดพลาสติกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาใช้ตัวช่วยเป็นสายถุงเท้าเก่าก็ได้ครับ หรือเราจะมาใช้เป็นเชือกที่นิ่มๆแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ในการเจาะรูผมจะแนะนำก่อนนะครับ ถ้าเราเจาะรูใหญ่เกินไป สายถุงเท้าหรือเชือกนะครับ อาจจะหลวมได้ แต่ถ้าเราเจาะรูให้พอดีนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ สายถุงเท้าหรือเชือกก็จะหมุนเข้าไปได้แบบนี้และแน่นมาก น้ำจะหยดออกมาไม่ได้นะครับ แต่จะหยดออกมาตรงที่เชือกหรือสายถุงเท้าตรงนี้จะดีกว่าครับ ครับ ใส่เข้าไปลึกหน่อยครับ และเชือกหรือว่าสายถุงเท้าเราจะใช้ขนาดไหน เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ เราจะกะปริมาณนะครับ ประมาณให้ห้อยลงมานะครับ ประมาณ3นิ้วนะครับ นี่ครับ จะให้อยู่แค่พอลึกแค่นี้ก็พอนะครับ เห็นไหมครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับขวดน้ำหยดนะครับ ใช้กับต้นพืชตอนช่วงหน้าแล้งหรือต้นพืชที่ขาดน้ำนะครับ เดี๋ยวตามไปดูวิธีใช้กันเลยครับ วิธีการใช้ขวดน้ำหยดนะครับ เราจะต้องมาใช้ตัวช่วยเป็นไม้หรือจะเป็นพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะครับ คือเราจะนำมาทำเสานั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรานำขวดน้ำหยดมาผูกเข้ากับเสาเลยครับ โดยการใช้เชือกนะครับ ผูกเข้าเลยครับ หรือใครจะมีลวดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ มารัดให้ติดกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำน้ำนะครับ ใส่ด้านบน น้ำกรอกเข้าไปเลยครับ อยู่ได้ 7 วันเลยนะครับสำหรับวิธีการใช้ขวดน้ำหยดหรือการทำน้ำหยดกับต้นพืชที่ขาดน้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเลยครับ ปิดฝาให้แน่นเลยครับ เดี๋ยวดูน้ำด้านล่างครับ เห็นไหมครับ น้ำเริ่มหยุดไหลแล้ว เพราะว่าเราปิดฝาด้านบนเองครับ เดี๋ยวเราไปใช้กับต้นพืชกันเลยครับ วิธีการใช้ขวดน้ำหยดกับต้นพืชนะครับ ใช้ได้ทั้งพืชกระถางและต้นพืชที่ปลูกลงดินเลยนะครับ ถ้าเราไม่อยู่บ้านหลาย ๆ วัน หรือเราไม่มีเวลารดน้ำต้นพืชนะครับ เราลองทำขวดน้ำหยดใช้กับต้นพืชแบบนี้เลยครับ ถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานำนะครับ มาปักไว้ที่กระถางแบบนี้ก็ได้ครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ น้ำจะหยดออกมานะครับ ตรงบริเวณนี้ เห็นไหมครับ น้ำจะหยดออกมาตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าทุกท่านนะครับ ไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมจะเด็ดใบไม้ออกหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าน้ำจะหยดจริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ น้ำจะเบาจะเร่งนะครับ อยู่ที่เราเปิดฝาด้านบนครับ นี่ครับ เปิดฝาด้านบนนะครับ เดี๋ยวดูด้านล่างครับ ถ้าเราเปิดฝามากเกินไปนะครับ น้ำจะหมดไวครับ แต่ถ้าเราปิดฝานะครับ ให้แน่นขึ้นนะครับ น้ำก็จะหยดช้า น้ำก็จะหมดช้า และวิธีนี้นะครับ ในการใช้กับต้นพืช เราจะใช้ได้ถึง 7 วันเลยครับ ถ้าเราไม่อยู่บ้านหลาย ๆ วันนะครับ ลองใช้วิธีนี้กับต้นพืชได้เลยครับ ต้นพืชของเราจะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เห็นไหมครับ น้ำจะไหลอยู่ตลอดเวลา หรือว่าเราจะให้หยดตลอดเวลาก็ได้เหมือนกันเลยครับ เพียงแค่เราทำขวดน้ำหยดแบบนี้นะครับ และนำมาไว้กับต้นพืชแบบนี้เลยครับ ต้นพืชของเรานะครับ ก็งามนะครับ เพราะว่าขวดน้ำหยดจะอยู่ได้ประมาณ 7 วันเลยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ในการทำขวดน้ำหยดใช้กับต้นพืช ตอนช่วงหน้าแล้งหรือต้นพืชที่ขาดน้ำนะครับทำขวดน้ำหยดแบบนี้เลยครับ ได้ผลดีมาก ต้นพืชเราจะไม่ขาดน้ำและจะเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลาเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆ ให้ทุกท่านใช้ในครัวเรือนในเรื่องการเกษตรอยู่เป็นประจำเลยครับ นี่ครับ ใช้ได้ผลดีแน่นอน และมีอายุอยู่ได้ถึง 7 วันเลยครับ น้ำหยดแบบนี้ช่วยต้นพืชให้เจริญเติบโตได้ตลอดเวลาเลยครับ